สวัสดีครับ เย็นวันศุกร์ที่สามนะทุกคน น้ำขึ้น เย็นวันศุกร์ที่สาม น้ำขึ้นมากๆเลย ขึ้นเยอะกว่า จะขึ้นเท่าๆกับคาจิกิแล้วครับ ทุกคนดูระดับน้ำในตอนนี้นะฮะ แบบ ขึ้นเยอะมากๆเลย โอ้ยสะพานสั่นสะเทือน และมีกอไผ่กอหนึ่งแบบมาติดอยู่ข้างล่างเนี่ย ระดับน้ำตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมากๆเลยนะฮะทุกคน นี่คืออิทธิพลของพายุแม็ตโม่นะฮะ ถ้าใครได้ตามข่าวจะรู้ว่า พายุแม็ตโม่เนี่ยมันเข้าแบบภาคเหนือนะ แล้วก็เต็มๆเลยก็คือภาคเหนือตอนล่างนะครับ พวกพิษณุโลกสุโขทัยอุตรดิตถ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จะเข้าเต็มๆโอ้โหน้ำ คือแม็ตโม่เนี่ยจะเข้าเต็มๆเลยนะครับช่วงนั้นนะฮะแล้วก็ เนี่ยคืออิทธิพลนี่ขนาดเชียงใหม่นะ นะครับ นี่คืออิทธิพลของเขานะฮะก็คือ มันเริ่มตั้งแต่ วันวันสองวันที่แล้วนั่นแหละนะฮะ แล้วทีนี้สงสัยฝนตกบนเขาทุกคน ดูนะครับน้ำขึ้นเยอะเลยนะฮะ น้ำขึ้นเยอะเลยทุกคน แต่วันนี้ที่นี่ฝนไม่ตกนะครับที่เชียงใหม่ฝนไม่ตกนะ สงสัยตกที่อื่นนะครับแล้วก็ พากัน หลั่งไหลโน่นละฮะลงไปภาคกลางโน่นละครับ หลั่งไหลมานะครับทุกคนเนี่ยกอไผ่กอใหญ่ๆเนี่ยปลิวมาติดตรงนี้เลยเนี่ย กอไผ่กอใหญ่ๆเนี่ยนะฮะเป็นกอเลยนะฮะมาติดใต้สะพานเนี่ยทุกคน โอ้โหน้ำแล้วก็แดงด้วยนะครับ สะพานตรงนี้ก็คือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะฮะพิกัดตลาดบ้านท่อนะทุกคน นะครับขึ้นอยู่กับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับช่วงนี้ นะฮะโอ้ตอนแรกผมว่าจะลงไปใต้สะพานเนี่ยทุกคนมันจะได้ลงไปไหมเนี่ยมันจะลงไปได้ไหมเนี่ย ลานจอดรถที่ลานจอดรถของร้านอาหารอะไรก็ท่วมขึ้นไปหมดเลยนะฮะ ผมจะลงไปได้ไหมเนี่ยใต้สะพานว่าจะลงไป วันนี้มีเวลาหน่อยก็เลย จะ ทำคลิปข้างบนสะพานใต้สะพานซะหน่อยนะครับ แต่เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนนะ โอ้โหดูตรงนั้นท่วมอีกแล้วนะครับบ้านหลังนั้น แต่ คนที่อยู่บ้านริมตลิ่งอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบจะทำใจอะเนาะทุกคนว่าไหม เออเขาคงไม่สนใจหรอกว่าแบบคือเขาเขาคงจะต้องเตรียมพร้อมตลอดอะแต่ก็คงไม่สนใจหรอกว่าแบบเฮ้ยน้ำมันจะขึ้นวันนี้น้ำมันจะขึ้นน้ำมันจะลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่ามันคงเป็นแบบภาพชินชินตาของเขาแล้วนะฮะเขาเขาคงไม่สนใจอะไรหรอกนะครับ นี่คืออิทธิพลของพายุแม็ตโม่นะทุกคนนะ พายุแม็ตโม่เนี่ยนะฮะสหรัฐอเมริกาเป็นคนตั้งขึ้นนะฮะเหมือนกับผมที่พูดในคลิปที่ผ่านมานะฮะสหรัฐอเมริกาเป็นคนตั้งขึ้นนะครับอ่าแม็ตโม่เนี่ยมันจะอ่าแปลว่า ฝนตกไม่หยุดฝนตกหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม็ตโม่นะฮะพายุแม็ตโม่ เข้าใจตั้งเนาะ นะฮะนี่ก็ คงเป็นอิทธิพล ของเขานะครับเป็นฤทธิ์เป็นเดชของเขานะฮะ เนี่ยท่าน้ำตรงนี้แบบ ก็ท่วมเลยนะครับ ระดับน้ำขึ้นเยอะมากเลยนะทุกคนนะ โอ้โห ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับทุกคน ห้าโมงเย็น ผมก็เดินออกมาเดี๋ยวจะไปแวะตลาดสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ทุกคนจำ ถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเวลาเนี้ยก็ยังแบบเหมือนอยู่ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนอยู่นะครับทุกคน ก็ ยังมีรถอะไรคับคั่งอยู่นะครับ ทุกคนจำตะแคร่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยนะฮะมันขึ้นมาอีกแล้วแถวเนี้ย เนี่ยผมว่าจะลงไปตรงเนี้ยมันจะลงไปได้ไหม อ๋อน่าจะลงไปได้อะทุกคน เนี่ยแต่แค่ตรงเนี้ย แต่แค่ตรงเนี้ยนะฮะ แบบท่วมขึ้นมาหมดเลยนะครับ เนี่ยละทุกคนก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาอัปเดตให้เห็นถึงระดับน้ำนะฮะเนื่องจากอิทธิพลของพายุแม็ตโม่นะทุกคนนะฮะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องแบบลงไปข้างล่างสะพานแล้วนะฮะทุกคนอย่าลืมดูคลิปต่อไปด้วยนะผมจะลงไปข้างล่างสะพานนะฮะโอเคครับสวัสดีครับ